สวัสดีครับ ผมจะประกาศรับซื้อเหรียญ 1 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ กรุณาดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ1 บาทนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นนะครับรูปพระองค์ท่านนะครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหน้านะครับ เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ สวยและงดงามนะครับ เหรียญนี้เหรียญตัวอย่างผมให้ดูก่อนนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ เหรียญนี้ที่ผมต้องการนะครับ สวยและงดงามนะครับ รับซื้อสูงสุดนะครับ เหรียญนี้นะครับ ได้ ผมแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปแล้วก็นะครับ สังเกตเหรียญนะครับ สังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับ นี่เหรียญนี้นะครับที่ผมต้องการนะครับ รับซื้อ 100,000 บาทนะครับ รับซื้อ 100,000 บาทสูงสุดเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นทองคำแท้นะครับ ดูด้านหน้านะครับ ทองคำแท้นะครับ มีอยู่จริงนะครับ เหรียญ1 บาทหมุนเวียนทั่วไปนะครับ กรุณาสังเกตเหรียญนะครับ ทุกท่านนะครับ บางคนพูดนะบอกว่าไม่มีจริงหรอก ไม่มีจริงหรอกครับ ผมออกไปทุกคลิปนะครับ มีจริงนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญทองคำนะครับ เนื้อทองคำแท้นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ เนื้อทองคำแท้ ลูกค้านะบางคนพูดบอกว่าไม่มีอยู่จริงหรอก มีครับมี คุณไม่เคยสังเกต บางคนไม่เคยสังเกตเลย ใช้อย่างเดียว ใช้เงินธนบัตรใช้เหรียญไม่เคยสังเกต ไม่เคยเอามาดูเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามีจริงนะครับ เนี่ยถ้าคนสังเกตนะครับ ดูนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ เนี่ย1 บาทนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมรับซื้อ 100,000 บาทเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ เหรียญ2 บาทที่ผมออกไปนะครับ เป็นมีอยู่จริงนะครับ เหรียญทองคำเหมือนกันนะครับ แต่ผมประกาศออกไปตอนนี้ยังราคา 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าหากันมาได้หรือเปล่านะครับ ผมจะประกาศเพิ่มเติมอีกนะครับ เหรียญ2 บาท สีทองนะครับแต่เป็นทองคำนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติทางร้านไม่รับซื้อนะครับ ย้ำเลยนะครับ ทางร้านไม่รับซื้อเหรียญปกตินะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ เหรียญนี้ผมเป็นต้องการมากเลยนะครับ นะครับ ลูกค้านะครับทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับ และนำไปหามาแล้วก็มาขายทางร้านนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองคำนะครับ รับซื้อสูงสุด 100,000 บาทนะครับ ถ้ามีผมติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ มีอยู่จริงนะครับ ผมยืนยันได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ